วันนี้วันหยุดเกาหลีจ้ารถติดมาก กำลังจะไปทำบุญกันค่ะ เดินขึ้นเขาจ้า อากาศดีมาก น่าจะประมาณ 20 องศา เมื่อนี้มาเฮ็ดบุญกับแม่จ้า คุณแม่นี <laughs> เดี๋ยวเราเห็ด น้ำใสมาก อากาศบริเวณวัดจ้า สวยงามมากเลย
นี่ถ่ายรูปตรงนี้ไหมยืนถ่ายรูปตรงนี้ไหม
โอป้ามันอ่านว่าอะไรโอป้า
어?
มันเป็นภาษาอะไร
왜? 사진 해줘?
นี่น่ะอันนี้นี่
여기 뭐야
아, 이거? 이제 우리 여기 부타 이제 부타 이제 사람 많이 도와줘.
몰라
사람들 여기서부터 이제 있어. 여기 사람 여기 들어와 이제.
ช่างแล้วไม่
ป้าน้ำใสบักคัก
여긴 안 돼.
왜?
어? 여기는 한국 거.
어, 여기는 사 람.
여 긴 안 돼.
หอดแล้วจ้าย่างขึ้นมาหอดแล้ว เฮ้ยเมื่อยบักคัก
지금 아니야, 아니야, 지금 아니야.
มีของขลังคือบ้านเฮาขายเลย มีเหรียญมีอะไร
벌새 이거 하는 거고, 이거는
นี่ไงที่น้ำมันก็มีหมดเลย
배, 가, 이거. 얘는 이제, 얘는 뭐라 했죠? 이거,
มีแหวนด้วยนะ
이거는 저기 뭐야, 식당하고 뭐,
มีแหวนขายพร้อม
ดูนี่นะแม่มันมีเลขห้าเห็นไหม
แหวนเยอะไปหมดเลย
ไม่ใส่อะไร นี่แหละใส่ที่ใส่ใส่ที่ใส่
มาขึ้นไปไหว้พระ เออนี่เจ้าแม่กวนอิมแม่ ไปไปไหว้
ไม่มีใครกล้าเข้าหาพระเอกที่นั้นเหมือนคนขอทานไม่ใช่คน
เขียนชื่อเขียนวันเดือนปีเกิด แล้วก็เอาไปแขวนตรงนี้ คุณยายนี่ทำบุญ เอากะสิเอานี่ไปแขวนไฟตรงนี้ เสร็จแล้วจิรวานเกิดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2532 นี่จ้าเพิ่นกะสิเอาข้าวสารให้เฮาไปทำบุญ
갈 때 해서 샀어?
ข้าวสารคนละอันละอันจ้า
자, 스탠바이 일로 와.
เก็บไว้
ไป
ตรงไหนไว้
<laughs> เพิ่นให้เฮาเอาข้าวสารไปทำบุญจ้า
기다려, 기다려, 기다 려.
มันมีพระพุทธรูปกี่รูปมีพระจริงๆเหรอไม่มีพระจริงๆใช่ไหม เอาแกพูดถึงพระเนี่ยสาม
ไม่มี
아, 이렇게 안 돼, 안 돼, 안 돼. 안 돼.
ตรงไหนก็ไว้
แม่ไปดิ เอาข้าวสารไปวาง เออไปวาง อู้บรรยากาศดีแห้ง สวยมาก วัดเกาหลี สถานที่ตรงนี้เขาเรียกว่า ดงฮักซาจ้า เป็นวัดเกาหลีนะคะ ดงฮักซา มาจาโย ดงฮักซาทัศนีนะ ไม่บอกยากเลย
เขียนภาษาไทยไม่มีใครหรอก มันมีสระอีสิงโต เดี๋ยวว่าจะไปประกาศที่ไทย
หอหีบกะลัน
ทัศนีสิงโตคือใคร
หอหีบกะลัน ใช่แล้ว สวย ป่าสาธุเฮ็ดบุญน้ำแน่ จามิดา ทำบุญเสร็จแล้วจ้า กลับที่พักเราได้ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย